ตอนที่สอง หัวขโมย เสียงร้องตกใจของหญิงสาวที่นั่งประจำอยู่หน้าห้องของผู้บริหารดังพอที่จะทำให้เจ้าของห้องทำงานคิ้วขมวด แถมยังพาให้เด็กตัวอวบที่อยู่ในอ้อมแขนแกร่งนั้นสะดุ้งตกใจ คิ้วที่เขียนคมชัดขมวดเข้าจนแทบจะชนกัน เสียงเล็กแหลมรีบร้องถามผู้เป็นนายทันที บอสไปขโมยลูกใครมาคะ ถามออกไปพลางดวงตาก็จ้องใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาของเด็กน้อย ซ้ำดวงตาคู่เล็กนั้นยังบวมเป่งจนน่าสงสาร ร่างน้อยๆนั้นก็ยังคงสั่นเทิ้มด้วยความขวัญเสีย ผมไม่ได้ขโมย ก็แค่เอามาเลี้ยงให้ พูดขึ้นหน้าตาเฉย ก็เพราะก่อนหน้าเขาเขียนโน้ตแปะบอกพ่อกับแม่ของเด็กเอาไว้แล้ว ก่อนที่จะพาเด็กคนนี้ขึ้นมา เพราะงั้นจึงไม่คิดว่าการที่ตนทำนั้นเป็นเรื่องใหญ่ คุณพิมพ์ช่วยหาขนม นม หรือพวกของหวานอะไรก็ได้ที่เด็กชอบให้ผมหน่อยสิ ได้ค่ะบอส แม้จะยังคงตกใจอยู่ไม่น้อย แต่ก็รีบสาวเท้าเร่งไปทำตามที่เจ้านายสั่ง พอคล้อยหลังเลขาคนสวยไปแล้ว ภูวิทย์ก็พาเด็กในอ้อมแขนเดินเข้าไปในห้องทำงาน วางตัวเด็กลงบนโซฟาราคาแพง ร่างกายที่ยังคงสั่นเทานั้นทำให้ภูวิทย์อดไม่ได้ที่จะสงสาร ชื่ออะไรล่ะเรา บอกอาได้ไหม ยังคงใช้เสียงอ่อนในการคุยกับเด็กแปลกหน้า มือใหญ่ก็วางแหมะลงบนกลุ่มผมนุ่มสีดำของเด็กน้อย ชื่อ น้องภูครับ นั่งพับเพียบกำมือแน่น ย่นคอหนี แต่ก็ยังแอบช้อนตามองอยู่เป็นครั้งคราว ราวกับยังเข้าไม่ถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดในตอนนี้ ไม่ต้องกลัว อาไม่ได้จะทำอะไร เดี๋ยวแม่ทำงานเสร็จก็คงขึ้นมารับ หิวไหม น้องภูหิวน้ำครับ พยักหน้าหงึกๆ เอ่ยบอกความต้องการของตัวเองอย่างกล้าๆกลัวๆ ภูวิทย์รีบรินน้ำบนโต๊ะเทใส่แก้วให้เด็กน้อยที่นั่งตัวเจียมเจียมอยู่ข้างๆ ค่อยๆดื่มนะ ว่าแล้วก็ช่วยประคองก้นแก้วยามที่เด็กน้อยยกกระดก อึกอึก เสียงกลืนน้ำดังขึ้นแข่งกับเสียงเคาะประตูพอดี เรียกความสนใจให้กับเด็กน้อยที่กำลังเฝ้ารอผู้ปกครองของตนได้เป็นอย่างดี หากแต่บุคคลที่เปิดเข้ามาไม่ใช่แม่ของตัวเองอย่างที่คิด มีขนมปังกับแยมสตรอเบอรี่อยู่ แล้วก็มีน้ำส้มค่ะ เลขาคนสวยยกถาดไปวางลงบนโต๊ะก่อนจะขยับถอยหลังเล็กน้อย ว่าแต่ผู้ปกครองของเด็กไปไหนหรือคะ เงยหน้าเอียงคอถามอย่างสงสัย น่าจะประชุมละมั้งครับ ผมผ่านไปเจอเด็กนั่งร้องไห้อยู่ ก็เลยเขียนโน้ตไว้ แล้วก็อุ้มขึ้นมาเลย ทำแบบนี้มันจะดีหรอคะ เลขาคนสวยเริ่มประหลาดใจกับพฤติกรรมของผู้เป็นนายที่ยากจะคาดเดา แต่ก็พูดอะไรมากไม่ได้ เพราะตนก็เป็นเพียงแค่เลขา ก็ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้คนเดียวนะครับ เกิดอะไรขึ้นมา ผมรับผิดชอบเอง บอสหนุ่มทำหน้าจริงจัง คุณพิมพ์กลับไปทำงานต่อเถอะครับ ค่ะบอส รับคำจบก็หันหลังออกไป ภูวิทย์หันกลับมามองจ้องเด็กน้อยที่กำลังจ้องหน้าเขาอยู่เช่นกัน หืม ว่าแต่เราเถอะ มากับใคร น้องภูมากับลุงวิน ลุงวินมาส่งน้องภูเมื่อตอนเที่ยง และแม่ก็ลงไปรับ เอ่ยเล่าออกมาเป็นฉาก ภูวิทย์ได้แต่พยักหน้า เหมือนจะเข้าใจ แม่ชื่ออะไร แม่ ชื่อทีครับ ที ชื่อเรียกที่ไม่ได้ยินมานาน เป็นคำสั้นๆ ที่จี้ใจเขาให้เจ็บจี๊ดขึ้นมาเสียอย่างนั้น สะบัดหัวไล่ความคิดก่อนจะหันมองเด็กน้อย พ่อล่ะ ไม่รู้เหรอ น้องภูไม่มีพ่อ เด็กน้อยเอ่ยเสียงเศร้า ดวงตาวูบไหวเสียจนคนมองรู้สึกผิด อ่า อาขอโทษนะ กินขนมไหม ภูวิทย์รีบเปลี่ยนเรื่องคุยทันที เมื่อคำถามที่มันอาจจะไปจี้ใจของเด็ก เด็กน้อยเอาแต่ส่ายหัว แม่บอกว่าไม่ให้กินของจากคนแปลกหน้าครับ อาเป็นเจ้านายของแม่หนู เพราะงั้นกินได้ไม่เป็นไร คนตัวสูงยิ้มออกยามได้ฟังคำพูดใสซื่อจากปากเด็ก แต่เด็กน้อยตรงหน้าก็ยังเอาแต่ส่ายหัว ภูวิทย์ยิ้มน้อยๆให้กับเด็กที่ปฏิเสธตาใส จ้องแก้มอูมๆกับดวงตากลมโตที่ยิ่งมองก็ยิ่งคุ้น ยิ่งมองก็ยิ่งเหมือน ยิ่งสบก็ยิ่งทำให้คิดถึง ไม่กินจริงๆเหรอ เอาน้ำส้มไหม เอ่ยถามย้ำอีกรอบ เผื่อว่าเด็กน้อยจะเปลี่ยนใจ หากแต่คำตอบก็ยังคือการส่ายหัวเช่นเดิม แล้วอยู่กับแม่แค่สองคนเหรอ จู่ๆก็อยากจะรู้ประวัติเด็กขึ้นมาเสียอย่างนั้น ครับ น้องภูอยู่แค่กับแม่ พ่อล่ะ อยู่ต่างจังหวัดเหรอ ไม่รู้ครับ น้องภูไม่รู้ ส่ายหัวก่อนที่น้ำใสๆจะร่วงออกมาอีกรอบ เมื่อไปถามจี้จุดของเด็กที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว อย่าร้องสิ ฉันขอโทษ ภูวิทย์รีบปลอบเด็กที่ร้องไห้ทันที ทำไมน้องภูไม่มีพ่อเหมือนคนอื่น เด็กตาใสเงยหน้าขึ้นสงสัย ส่งสายตาสั่นระริกมองเจ้าของห้อง อะ อ้าว ไงมาตั้งคำถามกับเขาอย่างนี้ ภูวิทย์เริ่มมึนก่อนจะจับอุ้มเด็กน้อยขึ้นมานั่งบนตัก พ่ออาจจะไปทำธุระ ไม่ก็อาจจะไปไกลมาก แล้วงานมันก็หนักมากจนพ่อไม่มีเวลากลับมา เริ่มสร้างเรื่องโกหก แม่ไม่เคยพูดถึงพ่อเลยครับ น้องภูถามแม่ก็เศร้าทุกที น้องภูไม่ชอบเลย แขนเล็กๆโอบกอดรอบคออย่างต้องการหาไออุ่น จนภูวิทย์ต้องกอดตอบเด็กน้อยโดยไม่อิดออด อ้อมกอดอุ่นที่ยังไม่เคยมอบให้เด็กคนไหน บัดนี้มันกลับโอบกอดร่างของเด็กแปลกหน้าเอาไว้แน่น ยิ่งไออุ่นความรู้สึกที่มันส่งผ่านหากัน มันยิ่งทำให้รู้สึกถึงบางอย่างที่มาจี้อยู่ที่ใจ ราวกับว่าบางอย่างมัน ไม่รู้สิ เขาก็อธิบายมันไม่ถูก แต่รู้สึกดีใจที่ได้กอด ดีใจที่ได้มอบความอบอุ่นให้ ก๊อกก๊อก บอสคะ เสียงเคาะประตูดังอีกรอบ พร้อมกับเสียงเรียกจากเลขาที่โผล่หน้าเข้ามา น้องเขามาตามหาเด็กค่ะ แม่ครับ เด็กน้อยในอ้อมแขนรีบร้องเรียกแม่ทันที ทั้งที่ยังไม่ได้เห็นตัว ยังไม่ได้เห็นหน้า ผู้เป็นแม่ก็ใจร้อนไม่ต่างกัน รีบผลักประตูเข้ามาอย่างถือวิสาสะ น้องภู ทันทีที่มาถึง เสียงเรียกห่วงใย พร้อมกับร่างที่โถมตัวเข้ามา แย่งเอาตัวเด็กน้อยจากชายแปลกหน้าเข้าสู่อ้อมแขนด้วยความตกใจ แม่ไปไหนมาครับ
แม่ประชุมครับ ขอโทษที่ทิ้งลูกไว้คนเดียว น้องภูไม่เป็นไรครับ เด็กน้อยกอดคอแม่แน่น สองแม่ลูกกอดกันกลมราวกับคนไม่ได้เจอกันมานานแสนนาน ปล่อยภูวิทย์ทิ้งไว้กับความรู้สึกมากมาย ความตะลึงที่ยังทำให้เขานิ่งไม่หยุด โลกเหมือนหยุดหมุนไปชั่วครู่ ยามที่ได้เห็นใบหน้าของคนที่ไม่ได้เจอกันมานาน แม้จะเปลี่ยนไปเล็กน้อย หากแต่เขาก็ยังจดจำคนตรงหน้าได้ดี ยิ่งน้ำเสียงที่ได้ยินชัดเต็มสองหู ก็ยิ่งมั่นใจว่าเป็นคนเดียวกันไม่ผิด ภูมิ เราเลิกกันเถอะ เสียงเรียกชื่อพร้อมกับประโยคต่อมาที่เป็นเหมือนกับค้อนหนักๆ ทุบลงมาแสกกลางหัวใจดวงโตให้แตกสลาย เสียงสะท้อนวนซ้ำกลับเข้ามาในหัว ราวกับเหตุการณ์มันกำลังเกิดซ้ำขึ้นมาอีกรอบ ขอโทษที่ทำให้วุ่นวายนะครับ พนักงานหนุ่มยกมือขึ้นไหว้ขอโทษผู้บริหารใหญ่ ก้มหน้าก้มตาไม่ยอมหันมาสบตากัน ขอตัวก่อนนะครับ รีบเอ่ยขอตัวแล้วพาลูกชายออกมาจากสถานการณ์น่าอึดอัดทันที ส่วนเจ้าของห้องก็ยืนนิ่งค้างพูดอะไรไม่ออก ยืนนิ่งมองคนรักเก่าที่อุ้มเด็กออกไปแล้ว ภูวิทย์ทรุดตัวนั่งลงบนโซฟาตัวใหญ่ ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน หัวใจเต้นผิดจังหวะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเร็วเสียจนคนตัวสูงตั้งรับไม่ทัน สับสนไปหมด จับต้นชนปลายก็ไม่ถูก ลูก เด็กคนนั้นเป็นลูกของธีงั้นเหรอ ย้ำคำถามกับตัวเองอย่างไม่อยากจะเชื่อ แม่ครับ เสียงใสติดงอแงที่ยังดังก้องอยู่ในหู กำลังทำให้ภูวิทย์สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แม่ประชุมครับ ขอโทษที่ทิ้งลูกไว้คนเดียว คำพูดแทนตัวที่ย้ำเตือนให้ภูวิทย์เข้าใจว่าได้ยินมันถูกต้องทุกอย่างแล้ว ดวงตากลมของเด็กน้อยที่เขาได้มองแล้วสงสัยว่ามันคุ้นมาก บัดนี้ความสงสัยมันก็กระจ่างแล้ว ธี พึมพำเรียกชื่อคนรักเก่าซ้ำๆ ราวกับคนไร้สติ บอส บอสเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เสียงเป็นห่วงจากคุณเลขาดังขึ้น ราวกับเรียกสติ เมื่อเห็นเจ้านายทรุดตัวนั่งลงไปอย่างกับคนไร้เรี่ยวแรง เปล่า คุณพิมพ์ไปทำงานเถอะครับ โบกมือปฏิเสธ เมื่อเห็นว่าหญิงสาวกำลังจะเดินเข้ามาหาตน ธีรภัทรนั่งกอดลูกชายใจหาย หลังจากที่เพิ่งหนีเอื้อมมือของผู้บริหารใหญ่มาได้ ความวิตกกังวลกำลังส่งผ่านออกมาทางสีหน้าและท่าทาง จนเพื่อนร่วมงานอย่างภา นิด และส้ม อดไม่ได้ที่จะเป็นห่วง ธีจะโดนว่าอะไรหรือเปล่าคะพี่ ทำไมถึงทำหน้าเครียดอย่างนั้น ส้มแอบกระซิบปรึกษาคนข้างๆอย่างเป็นกังวล ไม่รู้สิ แต่ดูจากสีหน้าแล้ว พี่ว่า นิดไม่กล้าตัดสินใจอะไรทั้งสิ้น ไม่หรอก ภาเอ่ยขึ้นแทรกทันที ตกเย็นหลังจากเลิกงาน ธีก็อยู่เคลียร์งานจนเสร็จ แล้วก็เหลือเขาเป็นคนสุดท้ายอีกตามเคย ลุกขึ้นเหยียดแขนขาระบายความเมื่อยขบตามเนื้อตัวที่เกิดจากการนั่งจ้องจอเป็นเวลานาน ฮ่า พ่นลมหายใจออกมาแรงๆทีหนึ่ง ก่อนจะส่งยิ้มให้ลูกชายที่นั่งวาดรูปอยู่อีกมุม เสร็จแล้วเหรอครับ เด็กน้อยตาใสวางกระดาษและดินสอในมือลง ก่อนจะกระโดดลงจากเก้าอี้โซฟา แล้วเดินตุ๊ต๊ะเข้ามาหาผู้เป็นแม่ เสร็จแล้วครับคนดี แม่ขอโทษที่ทำให้น้องภูรอนานนะ คนเป็นแม่อุ้มลูกชายขึ้น ก่อนจะกดจูบลงหอมแก้มกลมๆเติมพลัง วันนี้น้องภูอยากกินอะไรครับ แม่พาไปกิน ตามใจเด็กดีของแม่วันนึง อืม น้องภูอยากกินเค้กครับ แล้วก็อยากกินลูกชิ้นทอดด้วย เด็กน้อยแก้มอ้วนเอ่ยตอบด้วยสายตาแวววาว ก่อนจะโอบกอดรอบคอผู้เป็นแม่ไว้แน่น โอเคครับ งั้นเราแวะหน้าปากซอยก่อน เข้ามินิมาร์ทกัน หลังจากที่ไปซื้อของสดเสร็จ โอเคไหม ครับ ดีใจใหญ่ยามที่จะได้กินขนมตามใจตัวเอง แต่กินเสร็จแล้วต้องแปรงฟันด้วยนะครับ ห้ามดื้อ สัญญา ยกนิ้วก้อยขึ้นรอเด็กอ้วนมาเกี่ยว ครับ นิ้วป้อมๆเกี่ยวก้อยสัญญาอย่างอารมณ์ดี เคร่ง สองแม่ลูกสะดุ้งเฮือก ใจหายใจคว่ำไปกับเสียงของตกที่ดังอยู่ด้านนอก คิ้วสวยของคุณแม่ขมวด ก่อนจะจ้องไปที่ประตูอย่างนึกสงสัย ความหวาดระแวงเริ่มเข้ามา เพราะตอนนี้น่าจะไม่มีใครอยู่ในนี้แล้ว คงไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งลี้ลับหรอกนะ คิดได้เฉกเช่นนั้น คุณแม่ก็รีบปล่อยลูกชายให้ยืนบนพื้น ปิดจอคอมแล้วเก็บของทุกอย่างยัดลงในกระเป๋าลวกๆ เรากลับกันเถอะครับ พอเก็บสัมภาระเสร็จเรียบร้อย ธีรภัทรก็พาน้องภูเดินออกมาจนถึงหน้าถนนใหญ่ ท้องฟ้าในตอนนี้หมองคล้ำขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ราวกับบอกเวลาล่วงหน้าว่ายามค่ำคืนกำลังจะกลับมาเยือนอีกครั้ง เดินไปรอที่ป้ายรถเมล์อยู่ครู่หนึ่ง รถเมล์ก็มาจอด ก่อนจะนั่งคุยกับเด็กน้อยข้างกายที่พูดจ้อไม่หยุด สองแม่ลูกนั่งคุยกันตลอดทางจนมาถึงที่หมาย ก่อนจะพากันเดินเรื่อยๆจนมาถึงตลาดเย็น เพื่อซื้อลูกชิ้นทอดน้ำจิ้มรสเด็ดจากเจ้าประจำ หลังจากนั้นก็เดินเล่นหาซื้อของกินอีกนิดหน่อย แล้วจึงแวะซื้อของสดที่ซูเปอร์มาร์เก็ต พอเสร็จแล้วสองแม่ลูกก็พากันเดินกลับบ้าน ระหว่างทางก็คุยกันไม่หยุด จนไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้กำลังตกเป็นเป้าสายตาของใครบางคนอยู่ ทางเดินที่แสนเปลี่ยว หากแต่ทั้งสองก็ยังคงพากันเดินเอ้อระเหยจนภูวิทย์นึกรำคาญใจ ทำไมถึงได้ไม่ระวังตัวกันขนาดนี้ คิ้วขมวดเป็นปมสบถคำถามลอยๆด้วยความไม่สบอารมณ์นัก ขณะที่กำลังนั่งอยู่ในรถยนต์รุ่นเก่ากึกของผู้เป็นพ่อที่แอบไปเปลี่ยนมา ฮึ่ม คางต่ำในลำคอ เพราะทำได้เพียงเท่านั้น ก่อนจะค่อยๆเคลื่อนรถตามช้าๆ ในขณะที่สองแม่ลูกเดินนำหน้าไปไกลแล้ว ขณะเดียวกันเสียงแผดร้องกับการสั่นสะเทือนของเครื่องมือสื่อสารข้างกายก็เรียกความสนใจจากคนที่กำลังใจจดจ่อให้หันมามอง ยามเห็นว่ารายชื่อของต้นสายที่โทรมาเป็นใคร ก็ทำให้เจ้าของคิ้วเข้มชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจกดรับสายแต่โดยดี ภูมิ อยู่ไหน ฟ้าอุตส่าห์มาถึงบ้าน ทำไมถึงได้เอาแต่หนีหน้าฟ้า เสียงงอแงเอาแต่ใจถาโถมเข้าใส่เต็มสองหูของภูวิช คนถูกถามได้แต่พ่นหายใจออกมาแรงๆ อย่างไม่สบอารมณ์นัก ขณะเดียวกันนั้นภูวิชก็ยังคงมองจ้องไปที่แผ่นหลังของสองแม่ลูกไม่ห่าง ภูมิอยู่ไหน ตอนนี้ฟ้าอยู่บ้านคุณแล้ว เสียงน่ารำคาญที่พยายามหลีกเลี่ยงมาหลายวัน กระแทกเต็มสองรูหู ทำธุระ ส่งเสียงตอบไปให้มันจบๆ คนที่อยู่ในสายจะได้เลิกวุ่นวายกับตนเสียที ธุระอะไรอีกแล้วคะ ภูมิต้องการหนีหน้าฟ้าก็พูดมาเถอะ <sighs> คางเสียงต่ำในลำคอด้วยความไม่พอใจ ก่อนจะกดตัดสายไปในทันที ไม่ได้สนใจคนในสายเลยสักนิด ว่าเธอคนนั้นจะรู้สึกเสียใจหรือไม่ ไม่ถึงหนึ่งนาที เสียงแจ้งเตือนจากข้อความก็ดังขึ้น ฟ้าเป็นคู่หมั้นภูมินะ สนใจกันบ้างสิ ตัดสายกันแบบนี้ไม่ให้เกียรติฟ้าเกินไปแล้วนะคะ ข้อความยาวเหยียดที่แสดงออกถึงความไม่พอใจ ไม่ได้ทำให้ภูวิชรู้สึกกระตือรือร้นที่จะสนใจเลยสักนิด ความเป็นจริง คู่หมั้นคู่หมาย อาจจะสื่อไปในเชิงความหมายที่แสดงออกถึงความรักที่สวยงาม หากแต่ความสัมพันธ์ของเขากับอิงฟ้านั้น มันตรงกันข้าม เขาไม่ได้รักหรือชอบพอเธอแบบนั้น ไม่ถึงหนึ่งนาที เสียงแจ้งเตือนจากข้อความก็ดังขึ้น ฟ้าเป็นคู่หมั้นภูมินะ สนใจกันบ้างสิ ตัดสายกันแบบนี้ไม่ให้เกียรติฟ้าเกินไปแล้วนะคะ ข้อความยาวเหยียดที่แสดงออกถึงความไม่พอใจ ไม่ได้ทำให้ภูวิชรู้สึกกระตือรือร้นที่จะสนใจเลยสักนิด ความเป็นจริง คู่หมั้นคู่หมาย อาจจะสื่อไปในเชิงความหมายที่แสดงออกถึงความรักที่สวยงาม หากแต่ความสัมพันธ์ของเขากับอิงฟ้านั้น มันตรงกันข้าม เขาไม่ได้รักหรือชอบพอเธอแบบนั้น ไม่เคยรักหรือคิดกับเธอเกินกว่าคำว่าเพื่อนหรือพี่น้อง เพราะเราทั้งคู่ต่างก็โตมาพร้อมๆกัน เห็นหน้ากัน เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก ครอบครัวเราทั้งสองสนิทชิดเชื้อกันมาตั้งแต่สมัยคุณปู่ เพราะปู่ของเขาและอิงฟ้าเป็นเพื่อนรักกัน ท่านทั้งสองรักกันมาก และคุยกันว่าอยากให้หลานแต่งงานกัน เพราะทั้งสองครอบครัวจะได้กลายเป็นหนึ่งเดียว และนั่นมันก็เป็นความคิดที่ไม่ถูกเอาเสียเลย เขาค้านหัวชนฝามาโดยตลอด และชัดเจนตั้งแต่แรก ว่าไม่ได้ชอบอิงฟ้าในทางชู้สาว หากแต่ก็ไม่มีใครสักคนที่จะสนใจ ถ้าไม่ใช่เพราะความจำเป็น เขาจะไม่มีวันเข้าพิธีหมั้นในวันนั้นเด็ดขาด ไม่นานนัก สองแม่ลูกก็เดินเข้าไปอยู่ในรั้วบ้านพักแห่งหนึ่ง ภูวิชจอดรถเทียบเข้ากับข้างกำแพงแถวนั้น ก่อนจะลงจากรถแล้วเดินตามไปดู แต่ยังไม่ทันไรก็คลาดกันจนได้ ภูวิทย์มองบ้านพักที่เรียงกันอยู่สิบกว่าหลังอย่างชั่งใจ ก่อนจะยอมถอยกลับมาอย่างเสียดาย อย่างน้อยๆ ก็รู้ว่าพักอยู่ที่ไหน บ่นพึมพำคนเดียว ก่อนจะเดินถอยหลังกลับ คนตัวสูงถอดหมวกถอดฮู้ดออก มองไปที่ประตูรั้วอีกครั้ง ก่อนจะยิ้มออกมาอย่างพอใจ แล้วจึงขึ้นไปประจำตำแหน่งของคนขับ มุ่งหน้ากลับบ้านของตัวเองด้วยความอารมณ์ดี เปิดเพลงคลอในรถอย่างที่เคยทำ ร้องเพลงฮึมฮัมตามเสียงนักร้องบ้าง เหมือนที่เคยทำในอดีตกับคนคนหนึ่ง ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง อยากได้เขากลับคืนมาใจจะขาด หืม ฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดี หมุนแกว่งกุญแจรถยนต์เข้าบ้านอย่างมีความสุข เจ้าภูมิ เสียงเรียกทรงอำนาจของบุคคลที่มีอำนาจมากสุดในบ้าน เรียกชื่อดังออกมาจากห้องนั่งเล่น อ้าว คุณพ่อ มานั่งดูทีวีเป็นเพื่อนคุณแม่หรือครับ ส่งเสียงร่าเริงถาม พลางทำหน้าทะเล้นกวนเส้นของผู้เป็นบิดา ไปไหนมา หนูฟ้ามาหาแก นั่งรอแกตั้งนานสองนาน ไปทำธุระที่สำคัญมากๆครับ เอ่ยตอบตามจริง ทำตัวไม่ได้รู้สึกร้อนใดๆกับเรื่องที่เกิดขึ้น คงไม่ใช่ว่าตั้งใจจะหนีหน้าหรอกนะ นั่นมันก็แค่ผลพลอยได้ครับคุณพ่อ ตอบหน้าตายก่อนจะทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟาที่อยู่ข้างๆกับผู้เป็นพ่อที่ไปต่อไม่เป็น ปวดหัวกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของตัวเองที่มันนึกอยากจะทำอะไรมันก็ทำ ไม่รู้เลยว่าหัวแข็งเหมือนใคร มัวแต่หนีหน้าเมื่อไหร่จะได้แต่งงาน พูดเป็นเล่น แค่ยอมหมั้นก็มากเกินไปแล้วครับ ภูวิทย์หันมองผู้เป็นพ่อขวับทันทีที่โดนคำถามที่ได้ยินบ่อยๆ ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกยินดีกับคำถามนี้นัก ภูวิทย์ ผู้เป็นพ่อเรียกชื่อจริง ปรามสิ่งที่ลูกกำลังพูดมันออกมา หากหญิงสาวคู่หมั้นมาได้ยิน เธอจะรู้สึกอย่างไร ให้เกียรติเธอบ้าง ขอโทษครับ ก้มหน้ารู้สึกผิดกับคำพูดที่ไม่ได้ไตร่ตรองก่อน แต่ภูมิขอบอกตรงนี้นะครับคุณพ่อ ว่าภูมิจะไม่มีวันแต่งงานกับเธอแน่นอน เลิกพูดเรื่องนี้เถอะครับ ภูมิชัดเจนกับมันมาโดยตลอด คุณสุพจน์พูดไม่ออก ได้แต่จ้องหน้าไม่พอใจลูกชายหัวแก้วหัวแหวน แต่ก็ทำได้แค่เพียงข่มใจเอาไว้ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะแย่ เพราะกว่าจะตามให้ลูกชายตัวดีกลับมาอยู่บ้านได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสักนิด อ้าว เจ้าภูมิกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนอนสีหวานเดินเข้ามาพร้อมกับแก้วนมอุ่นๆ วางลงบนโต๊ะหน้าทีวี คิดถึงคุณแม่จังเลยครับ ลุกขึ้นเดินเข้าไปหา ก่อนจะสวมกอดผู้เป็นมารดาอย่างอารมณ์ดี กดจมูกหอมแก้มผู้เป็นแม่ฟอดใหญ่ พอใจแล้ว ภูมิไปดีกว่า ว่าจบก็หอมอีกฟอดแล้วเดินไปทันที เล่นเอาผู้เป็นมารดางง อะไรคะคุณ มองหน้าผู้เป็นสามีอย่างไม่เข้าใจ ก่อนจะเดินไปทิ้งตัวนั่งลงข้างๆ บอกผมทีคุณ ไอ้ลูกคนนี้มันหน้ามึนได้ใครกันเนี่ย ฮึ่ม